เช้านี้มีใครมานั่งเฝ้าหมามีกันใหญ่เลย ใครบ้างคะ ฮะ ใครบ้างคะ แม่จี กับพี่จิ๋วเดียวเหรอ มานั่งเฝ้าประชิดเก้าอี้เลยนะคะเนี่ย ส่วนบาวจีก็แอบมองอยู่ไกลๆค่ะ เช้านี้มีมาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ มาทานข้าววันพ่อกับป๊าป๊าอรรถกิจค่ะ นี่ เพราะว่าที่บ้านนุ่นคือไปลำปางกันนะคะ ปีนี้ก็เลยยกทานข้าววันพ่อไปกินวันเกิดวันเดียวค่ะ แล้วก็คอนเซปต์มาช่วงเช้านะคะ จะได้ยังมีที่จอดรถอยู่ แต่เดี๋ยวนี้คนมาห้างเร็วอะ เดี๋ยวจะลงไปทานแหลมเจริญซีฟู้ดนะคะ อรรถกิจเขามาถึงก่อนแล้วค่ะ เพราะว่าหาที่จอดรถได้กินเซเว่นเส้น
อยาก
แต่เมื่อวานคือกินไปเยอะนะคะ นักโภชนาการจะทุบแล้วค่ะ
Cause I can stay till the morning, stay till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind. 'Cause right now we're not together and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Yeah, yeah, whenever you're around. Whenever you're around.
น้ำมะพร้าวมาแต่มีคนขโมยกินฝาไป
Is it too late to feel you?
รางวัล หวานนะคะ
Is it too late to tell you about how much I'm sorry for the things I have done, for the things I never did? But I promise, dear, I'll never let you go.
เลยเยอะๆเลย
So don't let go, get close to me. Oh, don't let go, get close to me.
ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมคะ
My body's waiting
ของทอดอร่อยหมดแหละ
โชคดีมากค่ะ คิวแคชเชียร์น้อยนะคะ ทานข้าวเสร็จก็มาซื้อของกันค่ะ อรรถกิจเขาจะสะพายกระเป๋าให้มามานะคะ เวลามาเที่ยวด้วยกันค่ะ มาดู A to Z ต่อนะคะ คือแบบไม่ได้เข้า A to Z นาน อันนี้แบบน่ารักมากเลยอะ เป็นดอกไม้ เลือกชุดให้หม่าม้าอยู่นะคะ อรรถกิจ ทำไปทำมาอรรถกิจเขาเป็นนักช็อปตัวจริงมาสำรวจกิจการของเรา <laughs> ที่ Muji เหมือนเดิมค่ะ ลืมว่าจะต้องซื้อปลอกหมอนคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวซื้อสีนี้ค่ะ เอาไปป๊อปหน่อยนะคะ ซื้อไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์อะไรเอ่ย โอเค ห้าสิบห้าคูณห้าสิบเก้า ถูกต้องค่ะ ซื้อไปสองผืน แต่ว่าช็อปที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้ามันค่อนข้างเล็กนะคะ ของมันก็จะมีให้เลือกน้อยหน่อยค่ะ เช่นผ้าห่มวัฟเฟิลนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะ มีเป็นรุ่นอื่นแทน แต่บางอย่างก็มีให้เลือกแบบครบค่ะ พวกเซ็ตพวกนี้นะคะ วันนี้จริงๆจะมาเดินดูตะกร้าผ้าที่เป็นเมช แต่ว่าหาไม่เจอ เดี๋ยวอาจจะต้องถามพนักงานอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวดูห่วงอันนี้ไปเพิ่มดีกว่านะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วซื้อไปไม่พอค่ะ เอาไปเกี่ยวนะคะ มันจะเกี่ยวกันกับ เอ่อ รางแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เอาไปใส่ได้ค่ะ ห่วงรุ่นนั้น ผ้าห่มแบบวัฟเฟิลมีนะคะ แต่ว่าไม่มีแบบตะข่ายเมชที่มาดูวันนี้ ตั้งใจมาดูอย่างอื่น ได้อย่างอื่นกลับไป โอ้ หัวจะปวด ช่วงนี้ห้างมีโปรแบบเงินคืนนะคะ ช้อปปิ้งทุกอย่างเสร็จแล้วก็ลงมาทำธุระที่นี่ค่ะ ลงไปแลกคะแนนเสร็จแบบงงๆนะคะ ก็คือเดินผ่านช็อปมารีเมโกะเขาเพิ่งมาเปิดค่ะ เลยเดินเข้าไปดูของ ได้ติดไม้ติดมือกลับมา แต่น่ารักมากเลยอ่ะ มารับของนะคะ
ตัวคู่อาฆาตพี่จิ๋วริวเขามาแถวบ้าน แย่แล้ว หนูต้องไปที่อื่นครับมอมแมม โหน่าสงสารเลยเขาดูแก่แล้วอะ
กลับมาแกะของก็มาทำถุงล้มนะคะ ฮะ ใครบอกดื้อๆ ต้องสำรวจทุกอย่าง มีของแบ็คใหญ่ด้วย แล้วก็ของมามี ขอดมๆหน่อยค่ะ วันนี้มามีสงสารโนโนมากเลย เดินไปไหนก็เดินตาม เพราะรู้ว่าเดี๋ยวจะถูกทิ้งอีกแล้วนะคะ อืม มามีเอาไปกินข้าวเย็นก่อนนะคะ ไปแป๊บเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมานะ โอ้โห วันนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับหนูๆเลย วันนี้มาทานข้าวเย็นที่ Elder Better นะคะ อ่า มีแอนด้วย
Cause right now we're not together, and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're
ร้านน่ารักเชียว
whenever you're around.
Yeah, yeah. Whenever you're around. Whenever you're around.
เจ้าภาพพามาอีกแล้ว เดี๋ยวจะสั่ง คือที่นี่เขาไม่มี by glass นะคะ จะต้องสั่งเป็นขวดเลยค่ะ เดี๋ยวสั่งมาลองชิมดูนะคะ
You are older. You don't have to be alone. ที่ไม่รู้จักขนาดถ้าเธอไม่ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนที่ดีช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยัง
อันนี้คือนาโชไก่นะคะ
รอคอยเธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้าย
นี่นะคะ ด้านล่างจะเป็นแผ่นแป้ง
เธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงคอย
สลัดปูนิ่มนะคะ
เธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอ
กลับบ้านแล้วค่ะ ทานเสร็จเรียบร้อยนะคะ
Wildest dream, I'd see you again. Never dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but so.